สวัสดีครับ
อนันนตชัยวันนี้เราเจอกับก้องสนั่นนะวันนี้ เวทเดิมไหม112ไหม
112
เกินเท่าไหร่ว่าเช้า
.2ครับ
.2 รอบนี้เราคุมกี่โลได้
4 โลได้ครับ
ก็ไม่เยอะก็มองนักมวยนะไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
พัทลุงครับที่เดิม
ที่เดิมนารามอเตอร์ไซค์นะปั้มก็หลายคนในค่ายนะ
หลายคนครับ
เรายังไงฝีมือหรือว่าเข่า
ฝีมือครับ
เสริมอะไรบ้างรอบนี้
ก็เราดูบนเวทีครับ
เราวันนี้เราแต่ว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยเจอเขานะเห็นในคลิปก็ไม่เขามีลูกไหนไหมก้องสนั่นลูก
วงในครับ
วงในนะ เราก็มีครบนี่ เราชกมวยมาตอนนี้รวมๆ
40 กว่าไฟ
40 กว่าไฟนะ3ไฟหลังเราชนะหมดไหมเอ้ยชนะ2แพ้1ไหม ล่าสุดเราชนะใครวะนะ
ก็ไม่รู้นะ
แคเมรูนทีนี่นะ วันนี้เจอก้องสนั่นถ้าชนะรอบนี้ก็คือเราเข้าไปรอบชิงเลย โอ้โหราศีเริ่มดีไว้เงินประมาณสัก600,000นะมั่นใจว่าเราเข้าชิงได้วันนี้
มั่นใจครับ
มั่นใจนะ ต้อง สกัดไอ้ก้องสนั่นก่อนนะ
เข่าอย่างเดียว
เข้าเดียว
ป้องกันเข่าชนะเลย
เอา ลูกหลานจากจังหวัด
ยะลาครับ
อย่าล่าเอาบอกไปครับเชียร์หน่อยได้อย่าล่าเอา
ก็ฝากเป็นกำลังใจครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
ก้องสนั่น ตนปัว
วันนี้เราเจอกับไอ้
อันนั้นใช่
อนันตชัยนะไม่เคยเจอกันก่อนหน้านี้มั้ง
ครับ
อยู่ใต้ก็ไม่เจอนะอ่ะวันนี้ร้อยเท่าไหร่มวยรอบ
112ครับ
เรามาเท่าไหร่เมื่อเช้า
112.6ครับ
ตอนนี้รถผ่านไปเรียบร้อยมาแล้วนะเราไม่มาเก็บตรงเทพไหมหรือว่าซ้อมใต้
เก็บกองเทพครับ
ที่ค่ายไหนอ่ะ
สวัสดียาปันครับ
กูปั๊มกูซ้อมเพียบเลยกี่วันทั้งหมดเสร็จรอบนี้มวยรอบเนี่ยซ้อมมา
1 เดือนเต็มครับ
เดือนนะเราสไตล์ไงเข่าฝีมือหรือเปิดเกม
ก็ฝีมือครับเพื่อนครับ
พี่อนันตชัยนี่ไง
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักเอาเราปล่อยๆชกมารวม
54ครับ 30ไฟครับ
ๆล่าสุดเราชนะใคร
แสงตะวันครับ
แสงตะวันนะอ่ะวันนี้ก็กองชุงกองเชียร์เพียบเลยวันนี้ มั่นใจว่าเราต้องเข้ารอบชิงชนะเลิศ
ครับ
มั่นใจนะเอาคนจากจังหวัด
กระบี่ครับ
อ่ะคว้าแฟนครับเชียร์หน่อยได้กระบี่เอา
ฝากเป็นกำลังใจให้ก้องสนั่น ตนปัวด้วยครับวันนี้ทำเต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับโอเค